สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเที่ยงเศษๆนะครับมาตามสัญญาครับเจ็ดธันวาคมบอกว่าจะนำข้อมูลการหัก ฌกส อสมมาเล่าให้กับพี่น้องอสมฟังครับ สิบห้าธันวาคมนี้นะครับ นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยแล้วนะครับว่า ได้ค่าป่วยการใน หนึ่งพัน บาทเท่าเดิมไปก่อนและจะมีการจ่ายตกเบิกย้อนหลังประมาณเดือนพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดซึ่งจะได้ตกเบิกย้อนหลังตั้งแต่ตุลาอันนั้นต้องรอครับพฤษภาจะตกเบิกนะครับพฤษภาหกเจ็ด ส่วนที่สิบห้าธันวาคมนี้รับ หนึ่งพัน ไปก่อนนะครับ ยอดหัก ฌกส อสมครับเฉพาะอสมที่เป็นสมาชิก ฌกส อสมจะหักเท่าไหร่ไปดูกันครับผลการประชุมเมื่อ หกธันวาคมเมื่อวานนี้ครับ ปรากฏว่ามีข้อมูลที่ทายาทสมาชิก ฌกส อสมเสียชีวิต หนึ่งถึงสามสิบพฤศจิกายนส่งเรื่องขอรับเงิน ฌาปนกิจสงเคราะห์จากสมาคมแปดร้อยเก้าสิบเอ็ดรายนะครับ เสียชีวิตหนึ่งรายช่วยสี่สิบเอ็ดสตางค์ ก็เอาแปดร้อยเก้าสิบเอ็ดรายเนี่ยคูณด้วยสี่สิบเอ็ดสตางค์นะครับ ก็จะหักจากสมาชิกวันที่สิบห้าธันวาคมนี้หัก สามร้อยหกสิบห้าจุดสามหนึ่ง บาทนะครับ นั่นหมายความว่าใครไม่ค้างจ่ายเดือนก่อนหักเท่านี้ ใครค้างจ่ายเดือนก่อนๆก็จะหัก สามร้อยหกสิบห้าจุดสามหนึ่ง บาท แล้วก็มียอดที่ค้างจ่ายเดือนก่อนเดือนใดก็จะหักร่วมด้วย นะครับ สิบห้าธันวาคมหัก สามร้อยหกสิบห้าจุด สามหนึ่ง บาทนะครับ ทีนี้ปัจจุบันนะครับทายาท สมาชิกที่ยังมีชีวิตอยู่ที่เป็นสมาชิกสมบูรณ์นะครับมี หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นหกพัน สี่ร้อยแปดสิบ คนถ้า หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นหกพันสี่ร้อยแปดสิบ คนนี้หักได้ทุกคน ก็เอา หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นหกพันสี่ร้อยแปดสิบ คูณด้วยสี่สิบเอ็ดสตางค์ ทายาทผู้เสียชีวิตทั้งแปดร้อยเก้าสิบเอ็ดรายก็จะได้เงิน ห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบหกบาทแปดสิบสตางค์นะครับก็จะโอนให้หมดนี้แต่ว่าก่อนโอนหัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไว้เป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานของสมาคมนะครับ แต่ว่าถ้าหักได้ไม่ครบทุกรายมีคนค้างจ่ายเขาก็จะโอนเท่าที่หักได้ หากวันที่สิบห้าธันวาคมนี้ได้เท่าไหร่เขาก็จะโอนไปก่อนตามที่หักได้ โดยจะโอนภายในไม่เกินวันที่ยี่สิบสามธันวาคมสองห้าหกเขาเรียกว่าโอนครั้งที่หนึ่ง ส่วนที่เหลือ หากมีสมาชิกค้างจ่ายหักไม่ได้สมาคมก็จะตามหักจาก คนที่หักไม่ได้แล้วโอนอีกภายในเก้าสิบวันนับจากวันโอนครั้งแรกครับ รายชื่อผู้เสียชีวิตสามารถตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์สมาคม ฌกส อสมซึ่งวันนี้เจ็ดธันวาคมยังไม่ขึ้นรายชื่อนะครับหากเขาขึ้นรายชื่อเมื่อไหร่เราจะทำคลิปต่อไปแล้วนำลิงก์มาให้กดดูรายชื่อได้ครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ